สวัสดีครับ ผมพระมหาพงษ์ปนดยานเวที นิสิตการจัดการเชิงพุทธ รุ่นที่ 12 นะครับ จะได้มาสรุปความหมายของการจัดการสมัยใหม่ การจัดการหมายถึงกระบวนการที่ทำให้งานกิจกรรมด้านต่างๆสำเร็จลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลด้วยคนและทรัพยากรขององค์การ ซึ่งตามความหมายนี้ องค์ประกอบที่เกี่ยวข้องของการจัดการได้แก่กระบวนการ ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล กระบวนการในความหมายของการจัดการนี้หมายถึงหน้าที่ต่างๆ ด้านการจัดการได้แก่ การวางแผนการจัดการองค์การ การโน้มนำองค์การ และการควบคุม ประสิทธิภาพและประสิทธิผลเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของการจัดการ ประสิทธิภาพหมายถึงการทำงานอย่างถูกวิธี เป็นการเปรียบเทียบระหว่างปัจจัยนำเข้ากับผลผลิต หากเราสามารถทำงานได้ผลผลิตมากกว่าในขณะที่ใช้ปัจจัยนำเข้าน้อยกว่า หรือเท่ากันก็หมายความว่าเราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่า ประสิทธิผลหมายถึงการทำได้ตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ทฤษฎีการบริหารการจัดการสมัยใหม่ในช่วงศตวรรษที่ 20 เป็นต้นไปนั้น การให้ความสำคัญกับการดำเนินการ และการปฏิบัติที่ถูกต้องนำไปสู่การได้เปรียบทางการแข่งขัน สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้า เพิ่มมูลค่าราคาของผลิตภัณฑ์ในขณะที่เราสามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้อย่างต่อเนื่อง การพัฒนาความสามารถในการแข่งขันที่เหนือกว่าคู่แข่งนั้น ทฤษฎีการบริหารการจัดการสมัยใหม่ ซึ่งเน้นแนวคิด 5 อย่างคือ 1. การจัดการเชิงกลยุทธ์ 2. การจัดการและการคิดอย่างเป็นระบบ 3. การจัดการเชิงสถานการณ์ 4. ปรับระบบ และ 5. องค์การเรียนรู้และการจัดการความรู้ครับ ผมก็ได้นำเสนอเรื่องทฤษฎีการจัดการเรียนรู้สมัยใหม่จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ